ขั้นตอนขั้นที่หนึ่ง น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชาครึ่ง ขมิ้น ช้อนชาพูนๆ เสร็จแล้วก็คน คนให้เข้ากันนะ อันนี้จะขัดหน้าให้กระจ่างใส ไร้ สิวฝ้า กระดำ บนใบหน้า ทำให้หน้านิ่ม หน้าไม่หยาบ หน้าไม่กระด้าง ดูอ่อนกว่าวัย ทำทุกวันทุกวันหน้าของคุณจะดูเด็กขึ้นกว่าเก่า เสร็จแล้ว มะนาว แล้วเราก็ นี่นะคะ จิ้มลงไป แล้วเอามาถู ถูถู ถูหน้าเลยค่ะ ค่อยถู ถูไปเรื่อยๆนะคะ ถูตรงด่าง ตรงที่มันไหน ดำแล้วก็เน้นหน่อย ทำให้หน้าใส ดูอ่อนกว่ายาว ทำทุกวันทุกวันนะคะ วันละหนึ่งครั้ง ตอนไหนก็ได้นะ ว่างเย็นก็ทำเย็น ว่างเช้าก็ทำเช้า แต่คุณยายว่างตอนบ่ายค่ะ คุณยายทำตอนบ่ายค่ะ ฝานมะนาวเป็นชิ้นนะคะ ลูกหนึ่งก็จะฝานได้สามชิ้น สำหรับขัดหน้า ต่อหนึ่งครั้ง ใช้แค่ลูกเดียวนะคะ คุณยายอายุ หกสิบแปดแล้วนะคะ เพิ่งมาดูแลผิวหน้าตอนแก่ค่ะ ตอนหนุ่มๆก็ไม่สนใจที่จะดูแล ปล่อยให้ผิวหน้า แก่ลงแก่ลงทุกวัน ไม่ได้สูตรโบราณของคุณย่า เคยทำให้ดู นึกได้ก็เลยเอามาทำดูนะคะ ใครสนใจ อยากจะทำตามคุณยายก็ทำตามในคลิปนี้เลยนะคะ เราจะถูถูถูไว้ เสร็จแล้วเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ สิบนาที แล้วเราก็จะไปล้างออกนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ คุณยายก็ไปล้างออกแล้วนะคะ หลังจากเราทิ้งไว้สิบนาทีเราก็ไปล้างออกเห็นไหมคะ หน้าคุณยาย ก่อนทำกับหลังทำเป็นไงคะ นิ่มไหมนิ่มไหมนี่หน้าสดนะคะ หน้าสด หน้าสดนะคะ คุณยายหกสิบแปดแล้วนะคะ เห็นหรือยังคะ ใครจะไปทดลองใช้ก็ได้นะคะ ขัดหน้าให้สวยให้อ่อนกว่าวัย ถึงเราจะอายุมากแต่เราต้องดูแลตัวเองนะคะ หน้าตาเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพื่อนๆทุกคน บ๊ายบาย